โครงการถักดอกไม้สร้างสุข
เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งที่น่าสนใจจากสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย อย่าลืมกดติดตามกดปุ่ม subscribe ช่อง TGSB ของเราไว้ด้วยนะคะ และหากความรู้ในวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆให้เพื่อนๆพี่น้องที่ท่านรักด้วยล่ะ
ส่งต่องานให้นะคะ แล้วก็ คือตอนนี้เรามีเรามีช่องทางการตลาด มีคนติดต่อมา แล้วก็ เพิ่งเคยทำปักจิตปักใจนะคะ เคยเริ่มปักจิตปักใจให้สมาคม แล้วก็ตอนนี้ก็ให้เป็นแบรนด์สมาคมเนาะ ส่วน V Craft เนี่ยจะเป็นงานถักเชือกค่ะ นะคะ งานคนพิการนะคะที่มีอยู่ในท้องตลาด ส่วนใหญ่เป็นงานเชือกร่มนะคะ งานเชือกร่มเป็นงานที่ขายได้ราคาถูกนะคะเเนื่องจากว่าเชือกร่มเนี่ยมีสีสันที่มันสดใส เนาะ เวลาที่งานทำงานที่มันสีแจ๊ดเกินไปอะค่ะ มันจะขายยากนะคะ เพราะนั้นงานแล้วก็ตัวเชือกร่มเองก็จะมีความมันนะคะ เวลาที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเชือกร่มอะราคาจะขายไม่ได้แพงนะคะ ส่วน
ไปย้อน
ไป ไปเดียวนะคะ
อ๋อแล้วก็เอาขวามา
พี่แจ๊คก็น่าจะรู้เนาะนะคะ ถ้าไปแล้วไม่กลับจะเป็นลายเกลียว โปเต้แล้วถ้าถ้าหรือเปล่าอยากรู้ไหม
รู้
อ่ะเวลาถักนะคะ square knot หนึ่งตัวจะมีโค้งๆอยู่ด้านซ้ายหนึ่งอัน อ่ะเช็คงานตัวเองให้ได้ก่อน
ใช่สี่
ถ้าดึงตึงมากมันจะไอ้นี่ป่ะ มันก็จะแบบ
จะแข็งแข็ง
เออ
มาแล้วเหรอ
ไม่ค่ะเป็นกีบไม่ให้ใส่ค่ะ
เอาก้านใส่เนาะเอาก้านใส่ครับเอาเชือกที่เราตัดไว้ถูกไหมครับ
ไม่ ไม่มีของกีบคู่ ไหม อ่ะมันก่อนก่อนได้
ทำเลยค่ะ
กีบสุดท้ายกีบไม่ถูก
กูเราไม่ได้กินข้าว ยอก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 
ไม้โดนลมแบบว่ากีบรวมจะหลุด
ไม่ได้กินข้าว
ที่ทำเราก็จับทำราวตอนที่เราทำแบบนี้เราเนี่ยมันจะกลางอากาศ
อันนี้ด้านขวาแล้วเนี่ย
มันจะไม่ได้อยู่ตลอดไง เราสามเหลี่ยมอะถ้าเรากระเป๋ามันจะเราต้องทำบนกลางอากาศแบบมันไม่มีอะไร
อันนี้เนาะ
ใช่
ค่ะ
จ้า
กีบเดียว
เนี่ย เดี๋ยวมันเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูนะ
วนซ้ายอย่างเดียวเลย
อ่าวนอย่างเดียว
จะทำแบบดอกตรงก็ได้นะลอง
เอาทำเหมือนเดิม
ก็ลองก็ต้องเป็นดอกตรงก็คือซ้ายสองขวาสอง มันจะเป็นดอก
ก็ ก็ต้องอาศัยการสัมผัสอย่างเดียวนะ แล้วก็ต้องอาศัยการอธิบายที่ชัดเจนจากครูนะ จะจะไปต่อทำต่อได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วข้างในเราอ่ะมันรู้สึกไงตอนที่เราได้ถัก
ก็มีสมาธินะ
เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งที่น่าสนใจจากสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย อย่าลืมกดติดตาม กดปุ่ม subscribe ช่อง TGSB ของเราไว้ด้วยนะคะ และหากความรู้ในวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆให้เพื่อนๆพี่น้องที่ท่านรักด้วยล่ะ